สวัสดีค่ะ เมย์แสงสิริโกมลนะคะ วันนี้นะคะเมย์มีนัดเช่าพระนอกสถานที่ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นพระอะไรเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็มาเจอกับพี่เขาแล้วนะคะพระที่เมย์จะเช่าก็คือเป็นหลวงปู่ชมวัดเขาตะแบงเนื้อนวะค่ะ รุ่น3นะคะ
อ่า
พี่สวัสดีค่ะ
ครับ
โอเคค่ะพี่นี่พระอยู่ในคอเลยนะคะ
<laughs> โอเค ที่
ค่ะโอเคเดี๋ยวขอถอดมาดูแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นตรงนี้เลย พระสวยเลยนะคะองค์นี้ โอเคค่ะ องค์นี้เราคุยกันไว้ที่เท่าไหร่
อะไรนะครับ
อันนี้เราคุยกันไว้ที่เท่าไหร่นะ
8,500ครับผม
โอเคค่ะ 8,500นะคะองค์นี้
โอเค สรุปเช่าไหม
เช่าสิคะพระดีอย่างนี้
เออโอเค <laughs>
นะคะนับดูก่อนนะคะ
ครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5นะครับ 8,500นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ